สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีมื้อนี้ก็พี่น้อง สั่งมาปูกระเบื้องให้ป้าเมาแล้ว อืม ปูกระเบื้องแล้วมื้อนี้ลงมือแล้ว ป้าเมาก็ได้ เบิดไปจะกล่องแล้วป้าเมา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแพง จักจะโก่งอย่าทำสั่งเด้อจักจะโก่ง ข่อยยังบ่ได้อาบน้ำเลยบ่าวแพงเลยเมื่อยอักละ
<coughs> จานขิดเป็นอะไรจานขิด
ป้าเมาเดี๋ยวสิไปอัน ว่าสิไปอัน จอบเบิ่งจันขิดนี่ ถามน้ำเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นมาส่งข่าวมื้อเช้านี่
ว่าเป็นอะไร
เมื่อคืนนี่เป็นอัน เป็นแบบผีเขาพี่น้องเลย
จานขิดเป็นแบบพี่
คันสิเว้าแบบตรงๆเป็นแป้นเนาะเอื้อยเพิ่นมาเว้า
แม่
อ้วกแล้วแล้วเขาไปนอนว่าสั่นว่าสิไปขายตลาดเด้ตีสองน่ะ ลุกมาแล้วเอาปลาขึ้นรถเหียบห้อยเลย เอาปลาขึ้นรถเหียบห้อยแล้ววันนี้ ลูกเพิ่นเพิ่นเพิ่นหากนะเพิ่นอ้วกนั่นแหละ ก็เลยเขาไปนอนพักผ่อน โอ้ยนะบ่าวบ่ไหวดอกคำเอ้ยว่าสั่นมื้อนี้นะบ่าวไปบ่ไหวเพิ่น เว้าตามเอื้อยเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะ
อือหือ
ไปนอนพอเว้าไปทุที่ระบาดนี่เว้าบ่แม่นจันคิดเว้าระบาด
บ่
กูสิเอาไปนำว่าสั่นเว้าไปเลยสิเอาจันคิดตายว่ะ เว้าไปแล้วเว้าแบบบ่แม่นจันคิดป่านนี้เว้าไปทั่วเลย
เป็น
ไม่เป็นแล้วแนวบ่แม่นตัวว่าแบบนี้ คันเป็นอ้วกธรรมดาน่ะสิเอาไปอันโรงพยาบาลเอื้อยว่ะ
อืม
เอื้อยเพิ่นว่า แล้วเพิ่นเว้าไปทั่วทิทั่วแดนว่าซั่นฮอดบ่แม่นจันคิดจ้ะเว้าคือผีเขา
คล้ายๆผีเข้าพี่น้อง
ผีเขา ก็เลยเอาอันไปหาหมอทำแต่เมื่อคืนนี่บ่ทันมา
ยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องจานคิด
บ่ทันมาเอื้อยเพิ่นว่าสิไป สามสี่โมงแลงแหละป้าเมาก็สิไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งจังสิกลับมายามมื้อแลง
อืม บ่แพงก็สิไปเยี่ยมคือกันพี่น้อง
ค่ำๆไปพร้อมกันบ่
ลำ แม่น
อ้าวแห่งดีแล้วป้าเมาจังสิได้อันผู้ชายไปนำ ป้าเมาคิดอยู่ คันบ่มีหมู่ป้าเมาก็บ่กล้าไปเพราะว่ามันมันไกลเติบบ้านนะวะบ้านบ้านหมู่ป้าเมาหั่นแหละบ้านบ้านเฒ่าคำใบน่ะ
อืม
เคยไปงานศพตอนนั้นแหละ
ไปยามกลางคืนบ่
บ่สินี่จักน้อยนี่สิไปนี่
ก็เดี๋ยวว่ารอให้เลามาที่สิไปเยี่ยม
บ่และบ่ได้มาง่ายบ่จักหรือจังใดยังบ่ฮู้ของไปปัวอยู่พุ่นอย่างน้อยๆต้องวันศีลจังได้มาส่งได้คันปัวปัวในศีลในธรรม
อืม
นี่มันจะค่ำนี่มื้อนี้จะค่ำอ่ะ
ป้าพี่น้อง
สิบสาม คันไปปัวน่ะต้องโผดสามคืนจังมาบ้านได้
ป้าแม่แม่ของเจตู้เย็น <laughs> คือกันเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แม่ของเจตู้เย็นได้ดิพี่น้องเอ้ย
สิไปน้ำเอื้อยบ่ไปตีไปจังหน่อยมา
ไปไปใส่ก่อน
ไปจอบจานขีดไปแต่มือคืนนี่ ดีๆอยู่ก็เป็น
พี่น้อง อืมกำลังปูโอ้
สบายดีพี่น้อง
ปูถังปูกระเบื้อง
แซงแซง
ขอบคุณเลยเด้อมีมีมี
ยากแล้วของดีๆบอกว่า
มีมี
มีนะฮะ
ไปข่าวโลดแต่บ่ได้เป็นหยัง เฮาว่าบ่ได้เป็นหยังเฮาบอกให้ไป
อืมพี่น้อง งานเดินเลยเนาะ
ไปโลดจังบ่ได้กลัวว่ะ
อีก สองมื้อแล้วอยู่อ้าย
มัน เละเละเละ
ไอ้กองว่าสิไปมื้อแลง
สองมื้อครึ่งเพิ่นว่า
จ้าสบายดี
สร้างพี่น้อง
มาอีกแล้วคนเก่าคนเดิม
คนเก่าคนเดิมเทแล้วก็มาปูต่อพี่น้องมาซอยเทกับมาซอยปูกระเบื้องต่อ
ไป มันบกครบสามวัน
อ่าคนเก่าคนเดิมนี่ละคนใช้บริการแต่ผู้เดียวนี่ละ
สามวัน
อืม
แต่ผู้ละเฮือน
อ๋อเถอะพี่น้อง
มา
งามเลยปูแล้วนี่โอ้ย
ษาและของตะกี้เขาว่าบ่เป็นหยังก็ไป
ปูแล้วนี่งามเดี๋ยวปูแล้วบ่าวแพงสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อ ก่อนอื่นบ่าวแพงก็ดีใจนำเฝ้าเมาเนาะขอบบุญขอบคุณ
โอ้ยมาคอยขอบคุณคุณแม่เนี่ยคอยดีใจอยู่
คุณ คุณแม่ทางสิงคโปร์หลายๆ
ขอขอบคุณทั้งคุณแม่ใจดีเด้อทั้งสิงคโปร์ที่เมตตาช่วยเหลือป้าเมา เรื่องพื้นเฮือนนี่เนาะเพิ่นว่าสิเอาให้สำเร็จพุ่นแหละคือสิแม่นแม่นี่
แม่น
<laughs> กระเบื้องเนาะเทพช่วยเทพพื้นแล้วก็มาช่วยกระเบื้องอีกใหม่ก็สำเร็จเลยเนาะ
แม่น
ก็ขอขอบพระคุณนำคุณแม่หลายๆขอให้ แม่มีสุขภาพแข็งแรงมื้อนี้มื้อวันแห่งความหักได้คุณแม่
แม่น
<laughs> คุณแม่นี่ฮะซอยผู้นั่นผู้นี่กับเฮ็ดให้คนสิหักเพิ่นทั้งบ้านทั้งเมืองเลยเนาะแพง สร้างเป็น
แม่น ฮักแหล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นซอยคนมาก็หลายเนาะคุณแม่
<laughs> โดย โดย
ใจดีทางสิงคโปร์
ก็ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ค้าขาย
แม่น
ร่ำรวยเด้อคุณแม่เด้อเบิดสุขุสุคน
แม่นป้าเมาก็มีข่าวดีบ่าวแพงก็มีข่าวดี
แล้วก็ F แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็คุณแม่แล้วก็เอื้อยอ้ายพี่ป้าน้าอาทุกคนเนาะที่เคยช่วยเหลือป้าเมาก็มีหลายๆได้บ่ได้มีแต่คุณแม่ได้
โดย แม่น
หลายเนาะ แล้วก็มีอีกได้ป้าเมาแต่ว่า ป้าเมาสิ เปิดข่าวดีอยู่ซ่องสะแพงอดใจไว้ก่อน
เอ อรอเบิ่งรอชมส่ง
คอยมีข่าวดีอีกได้เอื้อยหักคอย ว้าวแต่สำนี้ก็พ่อเนาะ
ดีใจนำป้าเมาพี่น้องเนาะ
<laughs>
มาเบิ่งต่อพี่น้อง อ่าวันแห่งความฮักก็ขอให้ คุณแม่
ขอให้หักกันนานๆเนาะ
แม่นขอให้ฮักกันนานๆคุณแม่ทางสิงคโปร์แล้วก็
หักน้อยๆกันนานๆอีนางเอาเมื่อไหวก็ได้ไป
เบิดสุขุสุคนเนาะ
ไปเอาไปไหวให้เขาเนี่ย
ที่เคยช่วยเหลือมาก็ขอให้พวกท่านก็
มันสิยากหาโล
จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
เอาไปไหวอยู่เฮือนนางแพงเด้อ เดี๋ยวไปเลยเฮาสิไปจ่ายเงินดอก
วันแห่งความฮักก็ คือว่าแหละบ่าวแพงก็ฮักเบิดสุขุสุคน
มันสิบ่พอกันมันสิยากเวียกเอามือป้าไปโลด
อันใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะที่ช่วยเหลือทั้ง
เออ
ป้าเมาบ่าวแพงสาวแพงเนาะเบิดสุขุสุคนที่ให้กำลังใจแล้วก็คอยช่วยเหลือมาตลอด ทั้งคุณแม่ละไม้ก็ช่วยเหลือเนาะทั้งพี่อำพรก็ช่วยเหลือ ทั้งบ่าวแพง ปูแล้วนี่สีงามพี่น้องลายนี่เย็นตาดี แนมแนมเข้ามาแต่ข้างนอกสีเหลื่อมเหลื่อมพี่น้อง ลายหินอ่อน
แดงมีข่าวดียังแดง
อืม
ข่าวดีหยังบอกฉันได้หน่อยเมื่อี
ข่าวด มีคุณพ่อใจดีทางประเทศไทยช่วยเหลือเข้ามาอีกเนาะ
ช่วยเหลือไผ
ช่วยเหลือบ่าวแพง
โอ้ยคือจะ
เหลือบ่าวแพงสิเปิดคลิปดอกพี่น้อง
จะคือโชคดีแท้
คุณพ่อสุเนศทองคำเนาะช่วยเหลือมา
โอ้
เรื่อง ฝากมาให้ค่ากระเบื้องนี่แหละค่าสร้างคาน
โอ้เพิ่นเพิ่มเติมบ่
เพิ่มเติมมาซอยบ่าวแพง
โอ้
บ่าวแพงก็ดีใจหลายเด้อขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนคุณพ่อสุเนศทองคำ ทางประเทศไทย
เพิ่นเคยช่วยมาอยู่
เคยซอยมาเทื่อหนึ่งซอยบ่าวแพงมาสามพันบาทเทื่อหนึ่งเนาะ
อ๋อ โอ้
บาทนี้เพิ่นก็ซอยบ่าวแพงมาอีกแปดพันบาท
เออคือดวงดีแต่
บ่าว บ่าวแพงก็ดีใจเนาะ
ก็ดีใจแทนบ่แพงก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อ
ทั้ง นี่ทั้งคุณแม่ละไม้ก็ซอย มีผู้ใหญ่ใจดีซอยหลายคนบ่าวแพงก็ดีใจหลายๆเนาะสิได้แล้วไวๆบาดนี้
<laughs> เด้อ เด้อสิได้แล้วไวๆ
แม่น มันก็ซอยเหลือเข้ามา
เฮ็ดงานนำพี่น้องน้ำยังบ่ทันอาบอยู่มื้อนี้
แม่น มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็เอาเงินนำอันสาวแพงมาแล้วเด้อ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนาะ
เงินหยังแพง
เงินของ เงินของคุณแม่ละไม้กับเงินของ
โอ้
เอื้อยอำพรอำพรซอยปูนบ่าวแพง หนึ่งพัน บาทเนาะซอยค่าปูนแล้วก็
โอ้
คุณแม่ละไม้นี่ก็ ซอย หกพันห้าร้อย เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะซอยอันกระเบื้อง
โอ้
บานหน้าต่างเพิ่นก็ซอยแม่ละไม้บ่าวแพงก็ดีใจหลาย
เนาะ
จักสิเว้าแนวใดวันแห่งความรักก็ขอให้
เราสวยหลายๆ
ท่านทุกสุขุสุคนเนาะ จงพบแต่สิ่งดีๆแล้วก็โชคดีตลอดไปเนาะขอให้เบิ่งแยงลูกหลานแล้วก็
แม่นแหละ แม่น
แบบนี้ตลอดไปเด้อคุณแม่คุณพ่อ
บุคคลใดที่ว่าหักแพงกันก็ค่อยหักกันไปโดนๆนานๆเด้อ
โดย
สิ่งที่สำคัญก็คือ ขอให้ท่านผู้ใหญ่หักทีมงานเฮานานๆเนาะ <laughs> หักโดนๆหักโดนๆนานๆเนาะน้อยๆแต่ให้นานๆเนาะ
โดย โดยสาธุเนาะ
เพื่อ
ดีใจ
เพื่อโควิดเบิดเห็นกันก็มีได้เนาะบ่แพงเนาะ
แม่น
อกดีใจหลาย
มาเยี่ยมมายามมาเล่นได้เด้มาเลยแม่ละมาเลย
แม่น มาแล้วบ่
แม่จันคิด
อ๋อ
บ่าวแพงก็บ่มีหยังตอบแทนผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนเนาะนอกจากขอบบุญขอบคุณที่ช่วยเหลือเจือจุนเข้ามา เมตตาบ่าวแพงและก็ครอบครัวเนาะก็ดีใจหลายทางป้าเมาก็ดีใจพี่น้องเพิ่นก็สิแล้วเลย นี่แล้วจำนี้อีก
โอ้ยคุณแม่อันซอยกระเบื้องกับปูนนี่ก็โอ้ยแสนดีแหละแหละบ่คิดว่าสิมีไผซอย
แม่น แสนดี โดย
<laughs> ดีแล้วแหละเนาะ จะกาม
โดย
จะขาสร้างจะสิเท่าใดยังบ่ฮู้ <laughs> เดี๋ยวจะเงินสิ
อัน แม่น
ฮู้น้ำหลังเนาะ
ของบ่าวแพงกะค่าสร้างกะ อาอ้ายเจ้าของพี่น้องเอาพี่น้องเจ้าของนี่แหละมาเฮ็ดซอยเนาะก็คือไอ้คำนั่นเอง
แม่นอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นญาติกัน
ญาติเนาะแม่ ผัวนางอาจ
แก๊สหกสิบบาทหาเพิ่นมาเฮ็ดให้เลยเนาะกันเนาะกันผู้อื่นก็ แก๊สเป็นเก้าสิบเป็นร้อยผู้ใด อันนี้ก็หาเพิ่นนี่
แม่น
ถ้าแปดกล่องนี่ก็ คูณหกสิบที่มันสิออกมาเท่าใดเนาะ
โดย
เมื่อข่อยสิลองคูณเล่นๆก็ได้บ่แพง ข่อยก็ลืมคูณเบิ่งมันสิถึงจะปั้นเจ้าบ่อยากรู้
อันเพิ่นเอานำกล่องละหกสิบบาทเปาะ
หาเพิ่นกล่องหกสิบ
เออหาตังซอยกันพี่นะ
แม่ <laughs> คนบ่มีเนาะ
กล่องละ
เบิ่งถ้าแปดกล่องมันสิออกมาจะได้ โอ้พันหกร้อยแปดสิบ
พันหกร้อยแปดสิบ
แม่นค่าสร้าง
ค่าสร้างของป้าเมาพี่เนาะ
เลยพันหกร้อยแปดสิบ
ของบ่าวแพงค่าสร้างก็สิหลายกว่าป้าเมาขึ้นขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
หลายกว่าแล้วคงเจ้าหลายแก๊สกว่า แม่นเลย
รอเบิ่งรอชมพี่น้องว่าสิไผสิมาปูซอยบ่าวแพงเนาะฮอด
อืม
กระเบื้องมาพู้นแหละสิให้ ป้าเมาไปเบิ่งซอย
บ่ทันมาเนาะกระเบื้อง
กระเบื้องบ่ทันมาได้สั่งไปแล้วแหละ
โดย โดยสั่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
กระเบื้องกับสี
เดี๋ยวเสียคงเพิ่นเอามาส่งมาเพื่อน
สั่งพร้อมกันเลย กระเบื้องเป็นของ คุณแม่ละไม้เนาะ แล้วก็บ่าวแพงก็สิ เอาไปซื้อปูนเป็นของพี่อำพรซอยเหลือบ่าวแพงเข้ามา
โอ้เอื้อยเพิ่นจ่อยเนาะโอ้ยขอบ
แม่นค่าปูน
คุณเอื้อยหลายๆดีใจนำบ่แพง
ขอให้เอื้อย อยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อย เอื้อยลำพรก็ได้ อำพรเด้อเนาะเอื้อยอำพร
เอื้อยอัมพร
ก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจเนาะ เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวยเด้อเอื้อย ขอให้ถูกหวยถูกเลขรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยเอื้อยเล่นเลขอยู่บ่เด้
<laughs> เล่นบ่เล่นก็บ่รู้แหล้วเนาะ
ให้พรไปนี่แล้วบ่
<laughs> ให้พรเพิ่นไปเนาะ
เพื่อถือลอตเตอรี่เนาะ
บ่มีหยังสิตอบแทนเพิ่นเนาะ
แม่
พี่น้อง สีจาดเด้อพี่น้องบัดทาแล้วแล้วก็ เสร็จงามๆเป็นตานั่งคือหยังนี่ นั่งเล่นเย็นๆบ่าวแพงก็สิเที่ยวมานั่งแหล้ว
กัน
สองมื้อกว่าพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งรอชมเนาะตอนแล้วสิงามส่ำใดเนาะบ่าวแพงสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะผู้ใหญ่ก็
สบายดี
ขอให้พวกท่านอยู่ดีมีแฮง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปทุกๆท่านเนาะที่ซอยเหลือมาทางช่องบ่าวแพง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณคุณแม่ใจดีสิงคโปร์เนาะที่ซอยเหลือป้าเมา เทิงปูพื้นเทิงเทพื้นเนาะเทิงกระเบื้องโอ้ยดีใจแฮงแม่เอ้ยบ่
แม่น
บ่ฮู้สิตอบบุญแทนคุณจะแนวใดนอกจากขอบบุญขอบคุณ มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะสบายดีสบายดี
เหยียบกระเบื้องบ่จังน่ะ